ก็สวัสดีนะครับ ผมประกาศสิทธิ์นะครับ กับช่อง ZOGZAG MAN นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่สามนะครับ กับโปรเจกต์ทำสีรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ ก็ตั้งใจเป็นที่สุดนะครับ ตั้งใจมากๆนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการปิดนะปิดกระดาษ นะชิ้นงานที่ที่เราไม่ต้องการที่จะพ่น นะครับ อย่างเช่นพวกกระจกนะครับ กระจกข้างนะด้านหน้าด้านหลังนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ส่วนของล้อรถด้วยนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นี่แหละนะครับ ปิดนะค่อยๆปิดไปทีละนิดนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เอาให้เนียบที่สุดนะครับ เอาให้เนียบเลย ในขั้นตอนนี้นะครับ เพราะว่าเวลาพ่นออกมาผลงานก็จะได้ดูดูเรียบร้อยนะ อย่าให้มีส่วนเกินส่วนขาดไปแล้วกันนะครับ สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ ท้องฟ้า ไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ ดูจากสังเกตด้านหลังครับ เมฆนี่ครึ้มนะครับ ดำมืดมาเลย ก็ต้องลุ้นดูครับว่าวันนี้จะได้พ่นหรือเปล่า นะครับ แต่เราก็เตรียมงานไปก่อนนะครับเพื่อ หวังว่า อากาศน่าจะปลอดโปร่งนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมงาน ไว้ทั้งหมด ก็ได้แต่หวังนะครับ เพราะตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ทั่วทางภาคใต้เลยตกหนักมากนะที่อื่นก็น้ำท่วมกันหลายจังหวัดแหละ นะบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ นะแต่ก็ต้องต้องทำนะครับเพราะว่ารอไม่ได้แล้ว นะหลายวันแล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับในการติดก็คือหนึ่งละกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ อ่าแล้วก็อย่างที่สองก็คือ เทป กระดาษกาว นะครับ เป็นเทปกระดาษกาวเนาะนะครับเน้นเป็นกระดาษกาว นะครับ เพราะว่าเราจะได้ฉีกง่ายนะครับ ฉีกง่ายดึงง่ายใช้ง่ายแล้วก็แกะง่ายด้วยนะครับ อย่าอย่าใช้เทปเทปใสนะ อย่าใช้เทปใสเพราะว่าจะแกะยาก นะครับแล้วก็มีคราบกาวด้วย แกะยากตัดยากฉีกลำบาก แต่ก็ทิ้งคราบด้วย แต่ถ้าเป็นกาวกระดาษนะครับเขาจะฉีกง่ายนะแกะง่ายแล้วก็ไม่ทิ้งคราบนะครับ
ติดกระดาษนะครับเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะพ่น นะครับ แต่ว่าเจออุปสรรคอีกแล้ว ดูว่า โอ้ เมื่อกี้ยังแดดนะยังแดดดีอยู่เลยตอนนี้ดูครึ้มมาแล้ว มืดมาแล้ว อุปสรรคอีกแล้วครับวันนี้ ไม่น่าจะได้พ่นอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ยังมีแดดอยู่เลย นะครับแบบนี้นะฮะช่วงฤดูฝน นะในภาคใต้นะ ที่อื่นเขาหนาวกันที่นี่ฝนยังตกน้ำท่วมกันอยู่เลย นะครับ ดูอุตส่าห์ติดซะ เรียบร้อยพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยนะพร้อมจะพ่นอย่างเดียวแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้โห อยากจะร้องเลย นะ วันนี้น่าจะ น่าจะไม่ได้พ่นอีกแล้ววันหนึ่งนะที่ทำมาทั้งหมดก็คง ต้องสูญเปล่าอีกแล้ว ดูฝนนะครับ มืดครึ้มมาเลย ไม่มีวี่แววว่าจะมีแดดออกเลย ไม่มีเลย นะ สู้กันต่อไป
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะพ่นนะครับรองพื้นไปก่อนนะครับก่อนที่จะพ่นรองพื้นเนี่ยผมก็ เช็ด คราบด้วยน้ำยาเช็ดคราบตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เช็ดด้วย ผ้าเหนียวเนาะเพื่อ เช็ดพวกคราบผ้าหรือว่าคราบเหงื่อต่างๆก่อนนะครับ แล้วก็สีรองพื้นที่ผมจะใช้ก็จะเป็น แบรนด์นี้นะครับ หรือว่าใครก็อยากจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะนะลองไป เลือกซื้อเลือกหากันดูในในช่องทางต่างๆนะครับ ยี่ห้อที่ที่ผมแนะนำก็ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่ว่าเป็นตัวที่ผมใช้ในงานนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราเช็ด คราบนะครับ ต่างๆคราบฝุ่นคราบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดด้วย ผ้าเหนียวนะครับเพื่อเช็ดคราบเหงื่อคราบฝุ่นที่ติดมาจากผ้าเศษผ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ออกแล้วก็พ่นนะครับพ่นสีรองพื้น นะครับรอบที่หนึ่ง นะผมเริ่มจากตัวหลังคารถ ก่อนนะ ตัวหลังคารถ ก่อนจะได้ ง่ายต่อการพ่นนะครับ อ่าก็ค่อยๆพ่นไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆพ่นไปให้ทั่วนะครับทุก ทุกมุมนะทั่วหลังคาเลยนะครับ นี่ก็เป็นการพ่นรองพื้น นะครับรอบที่หนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมพ่นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมจะเขย่า กระป๋องสีบ่อยมากนะครับ นะครับเพื่อเพื่อเป็นการ ผสมนะครับเนื้อสีให้ให้เข้ากัน ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะพ่นเนี่ยเราต้องเขย่าก่อนสัก สองถึงสาม นาทีนะครับก่อนที่จะมาพ่น ในระหว่างพ่นแล้วก็เขย่าไปด้วยนะครับพ่นไปด้วย นะครับ ตามขอบตามซอกตามมุมอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือผลงานรอบที่หนึ่งนะครับ ก็รอนะครับรออีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เนาะแล้วก็จะมาต่อในรอบที่สองนะครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับประมาณสิบนาทีแหละ ผมก็จะเริ่มรอบที่สองเลยนะครับ ก็ยังเป็นสีรองพื้นอยู่นะครับ ก็พ่นค่อยๆพ่นไปทีละหน้านะครับ ไปเรื่อยๆ ให้เต็มให้ทั่วถึง หลังคาทั้งหมด ตามมุมตามขอบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระยะการพ่นนะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งฟุตนะครับ ประมาณสองคืบแหละ ประมาณนั้นนะฮะกะเอา นะครับ ก็ก็อย่าพยายามไปไปจ่อตัวชิ้นงานใกล้จนเกินไป แต่ก็อย่าห่างจนเกินไปนะครับ ในการทำงานเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีในการป้องกันตัวเราเองก็คือหน้ากากนะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่าหน้ากากที่ผมใช้เนี่ยเป็น หน้ากาก ที่ที่ไม่ใช่หน้ากากเฉพาะในในงานสีนะ นะครับ เป็นหน้ากาก ทั่วไปนะครับ แต่จริงๆถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องเป็นหน้ากากเฉพาะของเขาเลย นะครับ จะดีที่สุด เนาะ ก็เรามาต่อด้วยการพ่นสีรองพื้นด้านหลังนะครับ ก่อนที่จะพ่นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ทำความสะอาดพวกฝุ่น คราบต่างๆนะครับ ด้วยน้ำยาเช็ดคราบก่อน นะครับ ไปทั่ว ทั่วชิ้นงานนะครับ ต่อจากนั้นก็นะเช็ดด้วยผ้าเหนียวนะครับ พวกคราบฝุ่นนะครับ คราบเศษผ้า นะครับ ที่เราเช็ดเมื่อกี้นะครับ เผื่อมือเอ่อเผื่อมีเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยที่ ที่เราเช็ดแล้วตกค้างผ้าเหนียวเนี่ยจะช่วย กำจัดออกไปได้นะครับ ก่อนที่เราจะพ่นสีรองพื้นนะเนาะ นะครับ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ เพื่องานที่เรียบร้อยด้วยนะครับ เราต้องเขย่าสีก่อนเนาะ ก็ยังเป็นสีรองพื้นตัวเดิมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นสี สีเทานะ เทาอ่อนนะครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับ จากซ้ายมาขวาหรือใครจะถนัดจากขวาไปซ้ายก็ได้ นะครับ จากบนลงล่างอะไรเนี่ยก็ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับ ไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัว นะครับ ใครจะวนซ้ายวนขวาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย ก็รองพื้นในส่วนที่ งานหยาบๆนะครับ ส่วนที่โป๊ส่วนที่ขัดอะไรเงี้ยนะครับต้องรองพื้นให้ ให้ดีนะก่อนที่จะพ่นสีจริงลงไปนะครับ ผมไม่ได้พ่นรองพื้น ทั้งหมดทั้งคันนะครับ ชิ้นงานที่ผมพ่นพ่นรองพื้นเนี่ยก็คือหนึ่งหลังคา นะครับสอง กันชนข้างหลังตัวนี้นะครับ สาม กระโปรงหลังสี่กระโปรงหน้า นะครับ แล้วก็แก้มด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นแผล ด้านซ้ายที่อยู่ข้างหลังที่เป็นงานโป๊ชิ้นใหญ่ครับ ที่ผม โป๊ชิ้นใหญ่ด้านซ้ายที่ติดอยู่กับ ตัว จุดเติมน้ำมันนะครับอันนี้ผมต้องพ่นรองพื้นด้วยนะครับ แล้วก็กันชนด้านหน้าด้วยนะครับที่ผมพ่นรองพื้น นะครับ ในส่วนนั้นก็พ่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ผมโป๊แล้วก็ขัดนะครับลึกนะครับ ก็ต้องพ่นให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวประตู ประตูทาง ฝั่ง คนขับหรือฝั่งคนผู้โดยสารทั้งสอง ฝั่งซ้ายขวาก็ผมไม่ได้พ่นรองพื้นนะครับ ก็ต่อด้วยรองพื้นรอบที่สองนะครับ ในส่วนด้านหลังนะกันชนด้านหลังแล้วก็ กระโปรงหลังนะครับ รอบที่สองให้ทั่วนะครับ เหมือนเหมือนกันกับรอบที่หนึ่งเลย นะครับ มาถึงในส่วนของ กันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ พ่นรองพื้นนะครับ สีเทาอ่อนเหมือนกันกับกันชนด้านหลังเลยนะครับ พ่นสองรอบเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไล่พ่นรอบที่หนึ่งก่อนนะครับ ต้องขออภัยนะมุม ถ่ายที่อาจจะดูคับแคบไปหน่อยเพราะว่า พื้นที่หน้างานเนี่ย จำกัดจริงๆนะครับ ไม่มีบริเวณด้านหน้าเลยก็คือชนกับ กำแพงของตัวบ้านนะครับ ภาพที่ออกมาก็อาจจะมุมแคบนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ค่อยๆไล่นะครับพ่นไปในส่วนที่เรา ขัดเราโป๊นะ ให้เรียบร้อยนะครับ เริ่มจาก ขวาไปซ้ายนะในส่วนของผมนะ ก็พยายามพ่นให้ทั่วเลยนะครับ กันชนด้านหน้าแผล แผลเยอะเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็กันชนด้านหลัง เหมือนกันเนาะ แผลจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะก็ต้อง เอ่อลงรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ เยอะกว่าในส่วนอื่นๆนะครับ เพราะว่ารอยตำหนิรอยแผลรอยโป้รอยขัดอะไรเนี่ย ของเขาก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องใส่ใจเรื่องของรองพื้นนะครับ ให้ให้ดีที่สุดแหละ เพื่อที่จะ เป็นงานง่ายต่อการพ่นสีจริง ให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อเราเก็บสีจริงเนี่ย จะง่ายนะครับ ถ้าเราเตรียม งานในส่วนของรองพื้นได้ดี เนาะ นะครับ เป็นการประหยัดเนื้อสีของสีจริงด้วยนะครับ เรามาเริ่มพ่นสีจริงเลยนะครับ เริ่มจาก ในส่วนของหลังคา นะครับก่อนเลยเนาะ ก็ดูบรรยากาศแล้วเนี่ย ก็ยังไหวอยู่เนาะนะครับ ดูสภาพอากาศ ก็ถือว่าถือโอกาสพ่นไปก่อนนะครับวันนี้ แต่ดูแล้วไม่น่าจะทัน ไม่น่าจะจบวันนี้วันเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตพ่นในส่วนของหลังคาไปก่อน นะครับ อาจจะอาจจะมืดก่อนแหละนะครับ เพราะว่า ก็ เย็นแล้วตกเย็นแล้วก็ยังมีแดดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ พอตกเย็นมากกว่านี้ก็คงพ่นไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอากาศเริ่มจะชื้นนะครับ ในการพ่นก็คือ เราต้องให้ สภาพอากาศให้มีแดด นะครับ แดดเปรี้ยงๆได้ยิ่งดีเลยนะครับ แต่ถ้าฝนตกนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าพ่นไปเนี่ยก็คือสีเนี่ยเละแน่ เพราะว่าในอากาศก็มีความชื้น นะครับ สีที่ออกมาก็จะแบบ ไม่ ไม่ได้ดังที่ ที่ควรจะเป็นเอาอย่างนี้เนาะนะครับ ให้ดีก็ต้องเป็นวันที่แดดดีที่สุดนะครับ ในส่วนของผมก็เนื่องด้วยสถานการณ์ เวลาต่างๆก็บีบรัดเนาะ ผมก็ต้องเร่งที่จะทำเพื่อที่จะ ให้ทัน สำหรับการวิ่งงานใช้งาน เพราะผมก็ใช้รถเป็นประจำ นะครับ ดังนั้นผมก็อาจจะเร่งรีบหน่อยนะ มีเวลาเพียงเสี้ยวนาที ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ ก็ถือว่าเก็บในส่วนของหลังคาไปก่อนนะครับ ในส่วนอื่นถ้าหากไม่ทัน ก็ต้องยกไป อีกวันหนึ่งแล้วกัน นะครับ อ่าผมก็ค่อยๆเก็บที่หลังคาแล้วก็ เริ่มไหลลงมาที่ ในส่วนของเสานะฮะเสาด้านข้างนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเจอปัญหาอีกแล้วครับ นี่ครับปัญหาที่เจอสีเยิ้ม นะเยิ้มที่หนึ่ง เยิ้มที่สอง นะครับ ปัญหาที่สีเยิ้มแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาจากหนึ่งแหละ แต่เป็นสีที่ ใกล้จะหมด สีใกล้จะหมดกระป๋องนะครับจะเจอปัญหาเยิ้มแบบนี้ซึ่งสีที่ออกมาเนี่ย จะออกมาแบบไม่เท่ากัน ออกมาเป็นก้อนออกมากระปิดกระปอยนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือ สภาพอากาศซึ่งซึ่งตอนนี้เริ่มจะใกล้จะค่ำแล้ว นะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วผมน่าจะหยุดเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับกับปัญหาที่เจอเนาะว่าเราจะแก้ไขยังไงกับสีที่เยิ้มนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ